ใครพร้อมรวยพร้อมปังกับฮานอยเวียดนามมัดรวม 3 รวมนะคะฮานอยเวียดนาม put together นะคะ
เตือนวิดีโอนี้ถูกสร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น หากบุคคลใดที่ปรากฏในภาพหรือวิดีโอนี้ ไม่ต้องการให้นำเสนอหรือเป็นการละเมิดสิทธิส่วนบุคคล กรุณาแจ้งแอดมินเพจและทางเพจไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด
สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้นะคะมาแบบว่าเร็วๆด่วนๆเลยนะคะนะ แม่กำลังเดินทางอยู่นะคะ จะมาไลฟ์สดฮานอยเวียดนามพร้อมไหลพร้อมปังแล้วก็นะคะลาวรวมลาว Today ลาว VIP พร้อมกับลาวพัฒนานะคะนะ วันนี้จัดให้เสร็จภายใน 15 นาทีเลยค่ะ เข้ามาแล้วขอให้กดไลค์กดแชร์นะคะ อย่างด่วนเลยนะคะทุกคน ใครพร้อมรวยพร้อมปังกับฮานอยเวียดนามมัดรวม 3 รวมนะคะฮานอยเวียดนาม put together นะคะเฮงเฮงรวยรวย win win 5 4 3 2 1 ค่ะนะคะ ลาวรวมลาว Today ลาว VIP นะคะนะลาวรวมลาว Today ลาว VIP นะคะนะ5 4 3 2 1เฮงเฮงปังปังค่ะพี่น้องเนาะเฮงเฮงรวยรวยกับลาวรวมของเราวันนี้นะคะนะ ลาวพัฒนาวันนี้นะคะ มาที่2กับ9จัดเลยค่ะ เน้นๆย้ำๆนะคะ เน้นๆย้ำๆวันนี้นะคะ ขอให้รวยขอให้ปังนะคะ5 4 3 2 1เฮงเฮงปังปัง
กติกาการให้คะแนน 3 ตัวตรง 250 แต้ม 3 ตัวโต๊ด 50 แต้ม ผู้ให้เลขจะต้องวางเลขได้ไม่เกิน 4 ตัว 2 ตัวตรง 25 แต้ม 2 ตัวกลับ 12 แต้ม ผู้ให้เลขจะต้องวางเลขได้ไม่เกิน 8 ตัว วิ่งบน 3 แต้ม วิ่งล่าง 4 แต้ม การให้คะแนนเป็นไปตามความเสี่ยงทางคณิตศาสตร์ ที่ผ่านการวิเคราะห์จากผู้เชี่ยวชาญ